ขออภัยนะคะ ขออภัยด้วยค่ะ อันนี้คืองานวันนี้นะคะ งานวันนี้ก็เอาสังกะสีเก่าที่รื้อออกจากระเบียงเมื่อวานนี้นะคะ มาแปะด้านข้างบ้านเนาะ เพื่อไม่ให้ขยะเข้าไปใต้ถุนบ้านอีกนะคะ กลัวแล้วก็ไม่ให้น้องหมาลอดเข้าไปเล่นข้างล่างเนาะ น้องหมาน้องแมว น้องแมวก็ชอบเละเข้าไปเล่นนะคะ ช่างกำลังปิดทางเดินไปห้องน้ำอยู่นะคะ สองฝั่ง สองฝั่งซ้ายขวาเนาะ ก็เป็นงานยากอยู่นะคะ งานลำบาก งานที่ไม่มีอะไรพร้อม แต่ก็ทำได้เท่าที่เราทำได้นะคะ ทำได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นเนาะ แต่ก็เป็นงานยากสำหรับทีมช่าง ขอบคุณทีมช่างมากเลยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ ปิดเรียบร้อยแล้วนะคะ อย่างน้อยๆก็กันขยะที่จะเข้าไปอีกได้เนาะ ก็ขอขอบคุณทีมช่างนะคะ ก็อยู่ในช่องแม่นมเปรี้ยวน่ารักนะคะ หรือหนูนาพาไปดู มาปรับปรุงซ่อมแซมที่อยู่อาศัยให้น้องนะคะ แล้วก็คนอยู่ด้วยเนาะ ก็กราบขออภัยนะคะ ที่ผ่านมาหนูนาอาจจะไม่ได้พูดคุย เพราะว่าอยู่ในสภาพที่อารมณ์ที่ไม่โอเคนะคะ แต่ก็อยากให้พี่น้องได้เห็นสภาพความเป็นจริงนะคะ เป็นจริงคือเป็นอย่างนี้นะ ความจริงก็เป็นอยู่อย่างนี้ เด็กๆก็นอนตากพัดลม นอนตากพัดลมอยู่ตรงนี้นะคะ ข้าวของของน้องหมานะคะ นี่เป็นอาหารทั้งหมดเนาะ ขนมแล้วก็อาหารจะอยู่โซนนี้นะคะ แล้วก็ข้าวของเครื่องใช้ของน้องจะอยู่ในลิ้นชักนี่นะคะ อันนี้เป็นผ้า เดี๋ยวจะเอาผ้าห่มมาใส่เพิ่มนะคะ ที่ซักใหม่ ลิ้นชักนี้ก็จะเป็นพวกเสื้อนะคะ ปลอกคอ มุ้งนะคะ มุ้งกรง อันนี้ก็จะเป็นชุดพยาบาลน้องๆนะคะ พวกยา สำลี เบตาดิน สำลีอื่นๆนะคะ น้ำเกลือมันขวดใหญ่เกินไปก็เลยใส่ไว้ข้างนอก คงจะมองเห็นอยู่นะคะ หากมีการใช้เนาะ ด้านนี้ก็จะเป็นจิปาถะนะคะ ถุงขยะ น้ำยา แป้งนะคะ แป้งแล้วก็แชมพู แชมพูค่ะ อันนี้ที่ตักขยะขี้แมวนะคะ อยู่กับถุงขยะเก็บขี้แมว ตรงลิ้นชักตรงนี้ก็จะเป็นโซ่นะคะ ก็เครื่องใช้ต่างๆ แล้วก็อันนี้ที่น้องฟ้าส่งมาให้ใหม่นะคะ มันเยอะเกินไปเนาะ พี่หนูนาก็เลยเก็บไว้ตรงนี้ อันนี้คือข้าวของของน้องๆนะคะ น้องๆของเราก็จะมีนมเปรี้ยวนะคะ นมเปรี้ยว แล้วก็หนูดีนะคะ สองตัว ดีนะคะ ที่เขาไม่ใช่คนนะคะ ถ้าเป็นคนคงไม่ได้อนุญาตให้มาอยู่ตรงนี้ นอนรับพัดลมไปก่อน ด้านนอกเสร็จแล้วบ่จ้าขอบคุณค่ะทีมช่างบอกเสร็จแล้ว เดี๋ยวทาพี่ได้จักบึดเนี่ยเด้อฝ่าบ่ ทาพี่จักบึดเนี่ย ทีมช่างเสร็จแล้วนะคะนี่ผ้าห่มเอามาตากแดด วันนี้หนูนาก็มีแผนทำเก็บขยะนะคะ หลังจากที่เก็บใส่ถุงไว้ได้บ้างแล้วเมื่อวานนะคะ เก็บอีกดอยนะคะ เก็บเท่าที่ทำได้นะคะ เก็บเท่าที่ทำได้นะคะ ก็หลังคาที่ทำเมื่อวาน ก็ระเบียงเสร็จแล้วตรงนี้รั่วจะว่าจังไดล่ะ รอบหน้าบ่ตรงไปก้อนตี นี่มันรั่วหลายอยู่เด้ รั่วแห้งอยู่แต่ว่าตรงเอาลองน้ำเอา
มันผุมันผุ
อัน สงสัยสังกะสีแตกที่แบบว่าเหยียบมันเมื่อวานมันก็สิอาจจะแตกเนาะ
ครับเดี๋ยว
รอบหน้าบ่ถ้ามันฝนตกหลายก็ย่านไม้หักบ่หยังดอกเขาสิเปลี่ยนอยู่สร้างหัวมันเถอะ จ้ะ สร้างหัวเนาะ ตรงเอา ตรงเอาขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะทีมช่างบอกเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวหนูนาขออนุญาตไปคุยกับทีมช่างก่อนนะคะ แป๊บหนึ่งเนาะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ ขออภัยนะคะขออภัยมากๆเลยนะคะขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านขอบคุณน้ำใจพี่ๆแม่ๆน้องๆนะคะ ที่มีน้ำใจต่อน้องหมาทั้งสองตัวนะคะกับครอบครัวของแม่หนูนาพ่อต่อนะคะขอบพระคุณมากค่ะ คงจะจบงานแค่นี้นะคะ คงจะไม่มีอีกแล้วนะคะเพราะวันนี้สำหรับวันนี้เนาะ เหลือแต่หนูนาทำเองนะคะก็คือทำการเก็บขยะนะเท่าที่ทำได้นะคะ เท่าที่ทำได้ ก็ขอบคุณนะคะน้ำใจดีๆนะสำหรับพี่ๆน้องๆทุกท่านค่ะ